สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับด่วนล่าสุดเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้แอปหาเงินอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนมาแล้วนะทุกคนรวมถึงผมด้วยนะครับตอนนี้ก็จะมาอัปเดตสำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วกัน ซึ่งตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้แอปพวกนี้อยู่นะครับ ลบทิ้งไปก่อนนะครับ อาจจะโดนดูดข้อมูลภาพไฟล์นะครับ ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ และแอบดูดออกไปก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการลบออกให้หมดเลยแหละนะครับ เพราะตัวนี้ป้องกันความเสี่ยงด้วยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เพื่อนๆลบทิ้งไปก่อนนะ ตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนผ่าน Play Store นะครับเน่ตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนแล้วนะ มาดูนะทุกคนสำหรับข้อความนะครับ ตรวจพบแอปนี้เป็นอันตรายนะครับสำหรับ Catbird นะครับ แอปนี้พยายามแอบดูดข้อมูลส่วนตัวของคุณ เช่นข้อความ เอส เอ็ม เอส รูปภาพไฟล์บันทึกเสียง หรือประวัติการโทรนะครับ เพื่อนๆกดถอนติดตั้งไปเลยนะ พวกนี้เนี่ยทุกคนก็จะขึ้นตรงนี้นี่นี่นี่ให้เพื่อนๆนะครับ ลบออกทั้งหมดเลยนะนี่กดถอนติดตั้งได้เลยนะสำหรับแอป Revert ด้วยเช่นกันนะครับ Revert ก็กดถอนการติดตั้งนะครับสำหรับเกมจับคู่สัตว์ตรงนี้เพื่อนๆก็กดถอนติดตั้งได้เลย Novella นะครับ ก็กดออกนะครับ ถอนติดตั้ง Cat Game Box ตรงนี้ถอนติดตั้งเลยนะครับ พวกนี้อาจจะเป็นอันตรายนะครับ เพื่อนๆลบทิ้งไปก่อนนะ Star Coin นะครับ กดถอนไปก่อนนะครับ เกมยุทธในทุกคนพวกนี้ในทุกคนที่เป็นเกมหาเงินกดถอนออกไปก่อนนะครับ Playcat นะครับ กดถอนการติดตั้ง Luck Box ตรงนี้กดถอนติดตั้งไปก่อนนะครับ เกมแคทนะครับ กดถอนไปติดแค่ สิบสี่ แอปเท่านั้นนะทุกคนจาก ยี่สิบสี่ แอปนะครับ ที่ผมพอรู้หรือผมเล่นอยู่นั่นเอง ยี่สิบสี่ แอปออแคทนะครับ กดถอนติดตั้งไปได้เลย การแข่งขัน สองศูนย์สี่แปด นะครับ กดถอนการติดตั้ง Money Game นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆถอนการติดตั้งได้เลยนะ ตัวนี้นะครับสำหรับ Puzzle Cat นะครับ Puzzle Cat นะครับ กดถอนติดตั้งเช่นกัน คอยโปนะครับ ก็ถอนการติดตั้งนะ พวกนี้นะครับ Cat อี เอ็ม นะครับ ตัวนี้กดถอนติดตั้งไปก่อนนะครับ พวกนี้ ตัวนี้คืออะไรอ่ะทุกคน พวกนี้นะทุกคนที่เป็นแอปอันตรายนะครับ เหลืออยู่ที่ สิบ แอป อุปกรณ์ของคุณมีความเสี่ยงนะ Master Coin นะครับ กดถอนการติดตั้งนะครับสำหรับ Master Coin จี พี ที Coin นะครับ กดถอนติดตั้งนะ Coin Bot นะครับ เพื่อนๆ กดถอนติดตั้งไปก่อนนะครับ ปิดการใช้งานแอปที่เป็นอันตรายนะครับ Coinword นะฮะ กดถอนการติดตั้งไปเลย โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นแอปอะไรอะทุกคน น่าจะยังไม่ทราบนะ ตัวนี้ Novel Fit หรือเปล่านะ Flip Fin นะ No Fin นะครับ กดกดถอนติดตั้งนะครับ พลิกๆตรงนี้นะทุกคนก็กดถอนการติดตั้ง All Cash นะครับกดถอนติดตั้ง ฟันฟลิกนะครับตัวนี้ก็กดถอนติดตั้งถอนการติดตั้งได้เลยนะแล้วก็แท็บแคชนะครับกดถอนติดตั้งนะครับนี่ตอนนี้ก็ถอนการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนน่าจะหมดแล้วแหละนะเพราะตัวนี้นะครับผมได้ทำการลบออกเกือบทั้งหมดแล้วเห็นไหมล้างออกเกือบหมดแล้วนะเพราะตัวนี้นะครับอาจจะมีความเสี่ยงนะครับอาจจะถูกดูดข้อมูล ยี่สิบสี่ แอปที่ผมเล่นอยู่นะยี่สิบสี่ แอปตามนี้ตามรายชื่อได้เลยเพื่อนๆลองเช็คดูนะทั้ง All Cash พวกนี้นะทุกคนที่เหลืออยู่นะทุกคนก็จะมาทยอยอัปเดตให้เพื่อนนะเดี๋ยวช่วงค่ำเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับว่ามีแอปอะไรบ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังเล่นอยู่ลบออกไปก่อนนะครับผมมองว่าอาจจะถูกดูดข้อมูลแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะโอเคนะครับสำหรับใครที่มีแอปพวกนี้ลบทิ้งไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ